สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องอ้อมเมย์บ้านเห็ดนะคะ
ขี้เลื่อยเก่าทำก้อนเห็ดใหม่ได้จริงไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันเลยค่ะ
และที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ มันคือขี้เลื่อยเก่านะคะ ไม่ใช่ขี้เลื่อยใหม่นะคะ มันคือขี้เลื่อยจากก้อนเห็ดเก่าที่เรานำมาตีใหม่นะคะ ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ดูเผินๆนี่คือเหมือนขี้เลื่อยใหม่เลยนะคะ แล้วสำหรับฟาร์มเรานะคะ ใช้ขี้เลื่อยเก่านำมาผสมกับขี้เลื่อยใหม่นะคะ เพื่อทำก้อนเห็ดใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นสีขาวๆ เพราะว่ามันมีเชื้อเห็ดผสมอยู่นะคะ และที่ฟาร์มของอ้อมนะคะ ใช้ขี้เลื่อยเก่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขี้เลื่อยใหม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ในการผสมทำก้อนแต่ละครั้งนะคะ ทำก้อนแต่ละครั้งก็ทำประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ทุกคนช่วยประหยัดต้นทุนได้เยอะเลยนะคะ สังเกตว่าเรานำมันมาตีแบบนี้นะคะ มันก็เหมือนขี้เลื่อยใหม่เลยนะคะ ใช้ได้ ห้าสิบห้าสิบ เลยนะคะ บางที่เขาใช้ขี้เลื่อยเก่าเนี่ยทำก้อนเห็ดใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานึ่งด้วยอุณหภูมิที่มันร้อนถึง ร้อย องศาเนี่ยรับรองว่ายังไงก็เห็ดของเราก็ออกมาเหมือนใช้ขี้เลื่อยใหม่เลยนะคะ ตรงนี้ที่เห็นเป็นขี้เลื่อยใหม่นะคะ จะมีความละเอียดเหมือนกัน แต่อาจจะละเอียดไม่เท่าก้อนก้อนเก่าเมื่อกี้นะคะ ส่วนขี้เลื่อยที่เราใช้นะคะ เป็นขี้เลื่อยไม้จามจุรีหรือว่าไม้ฉำฉานั่นเองนะคะ สั่งมาจากจังหวัดลำปางนะคะ เป็นลำรถกระบะนะคะ เป็นรถรั้วนะคะ เรานำมาตีเก่าก้อนเก่าเนี่ยเสร็จเราก็จะผึ่งแดดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาเราจะใช้ทำก้อนแล้วก็มาตักไปผสมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูก้อนเชื้อเห็ดนะคะ ที่เราใช้ขี้เลื่อยเก่ากับใหม่ผสมกันนะคะ ไปดูกันว่าเชื้อมันจะเดินดีหรือเปล่า และที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นที่บ่มเชื้อของฟาร์มเราเองนะคะ ตรงนี้เป็นก้อนเชื้อเห็ดนางรมดำหรือนางรมเทานะคะ ทุกคนดูการเดินเชื้อของมันนะคะ นี่เหมือนเราใช้ขี้เลื่อยใหม่เลยนะคะ นี่ผสมกัน แต่ต้องย้ำก่อนนะคะ ว่าเราต้องนึ่งให้มันถึงอุณหภูมิ เก้าสิบห้า องศาขึ้นไปนะคะ ไม่ต่ำกว่านี้ เพื่อที่ก้อนเห็ดของเราจะได้ไม่เสียนะคะ ตรงนี้ก้อนเชื้อเขาเต็มแล้วนะคะ วันนี้กำลังจะขนลงไปเปิดดอกโล่งๆเลยพอดีนะคะ ที่บ่มก้อนกับที่เปิดดอกของเรานะคะ อยู่คนละที่นะคะ เลยต้องขนแบบนี้ตลอดเลย <laughs> ต้องขนจากข้างบนลงมาเปิดดอกที่ในโรงข้างล่างนะคะ ที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็เป็นโรงเปิดดอกนะคะ เราเอาก้อนเก่าเอาไปตีหมดละนะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ละตอนที่เราออกมานะคะ ฝั่งตรงนี้ก็เป็นโรงที่เราเพิ่งเปิดดอกไปเลยนะคะ เห็นสแลนหลายชั้นนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่ากันลมแล้วก็ควบคุมความชื้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดอกที่เราทำจากขี้เลื่อยใหม่กับเก่าผสมกันนะคะ ดอกเขาก็จะออกดีเลยนะคะ ตรงนี้เพิ่งเปิดดอกไปหน้าแรก นี่นะคะ ฟาร์มเราก็จะใช้ขี้เลื่อยเก่ากับใหม่ผสมกันวนทำก้อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ